ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับแฟนๆ เจ็ดประจันบานทุกท่านครับช่วงนี้ ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วครับ ก็ทีมต่างๆก็เดินทางตระเวนแข่งทัวร์นะครับส่วนทัวร์นาเมนต์หลักๆที่ยังเหลืออยู่ก็ยังมีทั้งบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปแล้วก็ฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพโดยเฉพาะยิ่งคอนคาเคฟโกลด์คัพนี่เดินทางถึงรอบ แปดทีมสุดท้ายแล้วนะอย่างช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับคืนวันนี้ต่อเนื่องเช้าอาทิตย์คู่อีกคู่หนึ่งที่เราเลือกมาคือเม็กซิโกที่สองของกลุ่ม A กับทรินิแดดที่สองของกลุ่ม B นะครับเม็กซิโกนี่หลังจากนัดแรกครับทีมของโฮเซ่เดลาโทเล่เนี่ย นัดแรกไปเพลี่ยงพล้ำให้กับทางด้านของปานามาแล้วหลังจากนั้นพวกเขาดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้ผมว่าเขาเข้าที่แล้ว ส่วนทรินิแดดมาดีในนัดสุดท้ายของรอบแรกที่เอาชนะคู่ต่อสู้แล้วเข้ารอบมา มีนักเตะที่ชูโรงก็คือเคนวินโจนส์ศูนย์หน้าของสโต๊กซิตี้ครับแต่ว่าผมมองดูแล้วภาพรวมทั้งหมดเนี่ยทรินิแดดยังเป็นรองเม็กซิโกเยอะนะครับทีมจังโก้มาตรฐานเกรดบอล ในคอนคาเคฟยังไงก็เหนือกว่าทุกทีมแม้จะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ผมก็ยังมั่นใจว่าวันนี้เม็กซิโกจะชนะทรินิแดดและชนะเยอะด้วยอย่างน้อย สองศูนย์ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็เข้าสู่ช่วงรายการในที่นายกูรูนะครับในช่วงเจ็ดประจันบานวันนี้จะมาวิเคราะห์เกมฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพครับเข้าสู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นเกมระหว่างเม็กซิโกกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกนะครับก็ถือว่าเป็นขาประจำของรายการนี้นะครับเม็กซิโกเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มนี้ รอบน็อกเอาท์เข้ามาเป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับเช่นเดียวกับทางด้านตรินิแดดนะครับก็ต้องบอกว่าสองทีมนี้เจอกันไม่ค่อยบ่อยเม็กซิโกเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วเนี่ยสองสมัยติดแล้วก็ไล่ล่าแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันเช่นเดิมนะครับ ทีมชุดนี้ของเม็กซิโกชุดใหญ่ไม่มีมาสักคนนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่จะอยู่ในลีกของเม็กซิโกทั้งหมดแต่ว่าดาวรุ่งชุดนี้ของเม็กซิโกถือว่าเล่นค่อนข้างจะใช้ได้มองมุมเดียวครับวันนี้เม็กซิโกน่าจะชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโกแบบสบายๆครับ
สวัสดีครับ ผมมรุคงประดิษฐ์หรือว่าบอมโกลเด้นบอยผู้ดำเนินรายการแฟนพันธุ์แท้กีฬามวยและมวยไทยรายวันทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ พูดถึงฟุตบอลคอนคาเคฟนะครับ คู่ระหว่างเม็กซิโกกับทรินิแดดเนี่ยมองเผินๆแล้วเนี่ยนะครับเม็กซิโกอาจจะเหนือกว่าทรินิแดดหลายขุมนะครับ แต่ว่าเสน่ห์ของฟุตบอลเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงที่ว่าทีมเล็กๆเนี่ยมักจะพลิกล็อกน็อกทีมใหญ่ตกรอบนะครับ พรุ่งนี้ก็เช่นกันนะครับเม็กซิโกเนี่ยถึงจะเข้ารอบฟุตบอลโลกมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าแมตช์ที่จะเจอกับทรินิแดดเนี่ย ประมาทนะครับ ผมคิดว่าทรินิแดดก็ยังน่าลุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ทีมฟุตบอลทั้งสองทีมกันให้เยอะๆแล้วกันครับ
ครับ
สวัสดีครับแฟนๆนะฮะวันนี้ลีหมิงก็มาให้ทัศนะ ฟุตบอลคอนคาเคฟนะครับโกคัพนะฮะก็คือวันนี้ก็จะเป็นคู่เม็กซิโกจังโก้นะครับกับเทรินิแดดนะฮะ ก็ทีมเม็กซิโกนี่ก็ถือว่าเป็นทีมระดับมีชื่อชั้นกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนเทรินิแดดเคยโด่งดังเมื่อสัก สิบยี่สิบ ปีตอนนี้ก็ ไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่น เชียร์บอลที่มีเกรดมีอะไรดีกรีหน่อยภรรยาไม่ว่านะครับเม็กซิโกนี่ชื่อชั้นดีกว่าแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชียร์เม็กซิโกนะครับแต่ฟุตบอลสไตล์ของละตินอเมริกากลางนี่ก็ถือว่าพอดูได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยนะนอนดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดประจันบานนะครับก็มีหลายคนมาประจันบานนะครับ นึกอะไรไม่ค่อยออกครับช่วงนี้คอนคาเคฟโกลครับนะครับเป็นการแข่งขันของสองทีมนะครับ ก็คือเม็กซิโกนะครับกับทรินิแดดนะครับถ้าเป็นมวยเนี่ยก็ใครชกกับทรินิแดดก็คงจะลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบอลแล้วเนี่ยอย่าไปนึกถึง ไอ้ถั่วให้มากนะครับนั่นก็คือฮาเวียร์ เอร์นันเดส ชิชาริโตครับแต่ว่าเกมของเม็กซิโกเนี่ย มีตัวผู้เล่นในระดับที่ไปชุดโอลิมปิกมามีเหรียญทองมาหลายตัวทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะเลยนะฮะอยู่เม็กซิโกดีกว่าครับถ้าแพ้ก็ แพ้ แค่นี้
สวัสดีครับโอสินพงศ์นะครับกลับมารับหน้าที่ในเจ็ดประจันบานในรายการ Ninety Nine Guru เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาฟันธงฟุตบอลที่ได้รับความสนใจอยู่ในตอนนี้นะคอนคาเคฟโกลคัพนะครับรายการฟุตบอลที่ เตะกันช่วงเช้าๆเลยตามเวลาบ้านเรานะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับวันนี้มาฟันธงคู่เม็กซิโกนะครับเจอกับตรินิแดดนะครับก็ชื่อชั้นศักดิ์ศรีเนี่ยเม็กซิโกดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าเม็กซิโกชุดนี้เนี่ยใช้ชุดเล็กมาลงแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า นักเตะทีมเด็กๆเนี่ยพวกนี้บางทีก็อาจจะผีเข้าผีออกได้อย่างเม็กซิโกเนี่ยรอบแรกเนี่ยก็มีสะดุดไปแพ้เหมือนกันนะครับดีที่ว่าสามารถคืนฟอร์มได้เร็วนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาเจอกับตรินิแดดซึ่งช่วงหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเม็กซิโกนะครับที่แม้ว่าจะเป็นชุดเล็กแต่ว่าเกรดบอลน่าจะดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเข้าทำนะครับแล้วสุดท้าย น่าจะเฉือนชนะทรินิแดดไปได้นะครับเพราะว่าเม็กซิโกเนี่ยแม้ว่าจะเป็นชุดเล็กแต่ว่า ศักดิ์ศรีชื่อชั้นอะไรก็ดูดีกว่าเยอะนะครับทรินิแดดช่วงหลังหมดจากดาวายอร์กไปแล้วก็ไม่มีใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากความหวังไว้ที่เม็กซิโกดีกว่าครับคู่นี้
ช่วงเจ็ดประจันบาน